You make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปังปัง Channel กันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนนะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมน้ำเต้าปูปลากันมาวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมน้ำเต้าปูปลาเลยนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะมาวันนี้เอาทุนเข้ามาอยู่ 2,000 แล้วกันนะผมมาอยู่ในห้องมืออาชีพครับผมห้องมืออาชีพแล้วกันเนาะขั้นต่ำ100 บาทเนาะ มาวันนี้ผมก็มาอยู่กันที่ค่าย ufa98 กันนะผมเพื่อนนะมาอยู่กันที่ค่าย ufa98 นะเพื่อนนะมา จะมาลุยกันสักหน่อยแล้วกันนะผมนะกับเกมน้ำเต้าปูปลาในรอบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะในวันนี้แล้วกันเนาะมา
เสือ เสือ ไก่
นี่ก็จะขอมาเปิดกันที่ห้องมืออาชีพแล้วกันกับทุน 2,000 นะผมในรอบนี้เนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้ดวงจะดีหรือเปล่านะผมนะไม่รู้วันนี้ดวงจะดีหรือเปล่าเนาะ มากูจะมาเล่นแบบเทคนิคเหมือนเดิมเพื่อนๆนะเทคนิคเหมือนเดิมผมนะลูกไอตัวไหนที่มันออกบ่อยผมก็จะย้ำตามตัวนั้นไปนะเพื่อนๆนะ ก็อย่าไปแทงเยอะผม ตาหนึ่งให้แทงขั้นต่ำสัก6จิ้มหรือ5จิ้มนะเพื่อนนะถ้าเรา มันจะทำให้เราได้กำไรนะเพื่อนนะ
ไก่ กุ้ง
โอเคผมนะ
ไก่
ถ้าเราแทงมากกว่า5หรือ6จิ้มนะเพื่อนนะถ้าเราโดนเราอาจจะขาดทุนนะเพื่อนนะ อันนี้ก็เป็น อะไรล่ะก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะเพื่อนนะทำกำไรให้เราได้นะเพื่อนนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วกันขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยครับผมนะถึงเรามีเทคนิคดีแต่ฝีมือเราไม่ดีเราก็เจ๊งเหมือนกันนะเพื่อนนะ มา หลักสูตรผมเทคนิคผมก็จะ เหมือนที่เพื่อนๆ FC ได้บอกไว้นะเพื่อนนะให้แทงตามซ้ำๆตัวที่มันมาบ่อยๆผมก็จะลองทำตามดูแล้วกัน
ป
รอบูนี้
ปลา
โดนปลาไปดอกเดียวผมนะรอบนี้น่าจะลบอยู่
น้ำเต้า
รอบนี้ก็ลบไป500ผมนะ ตัวไหนออกบ่อยครับผมนะตัวไหนออกบ่อยสังเกต นะเขาเรียกสถิติด้านล่างนะเพื่อนนะ ของผมสังเกตสถิติจากท้ายผมจากท้ายมาประมาณ3ช่องแล้วกัน ลองสังเกตมาจากประมาณ3ช่องแล้วกัน3 ถึง 4ช่องนะเพื่อนนะ ให้ตามแถวทางหลังไปสัก 3-4 ช่องเนาะ <coughs> มาเราก็จะมาแทงตามหน้าพวกนี้เลยเพื่อนนะ เราก็จะมาย้ำๆตัวที่มันออกบ่อยๆ
ปู ไก่ ป
ปูก็อูอกบ่อยครับผมแต่ว่าไม่คุ้มครับผมนะว่าเราโดนแค่ เต็งไงเราไม่โดนโต๊ดครับผมนะถ้าเราโดนโต๊ดแล้วบวกโบนัสคูณ10เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะบวกกำไรแล้วก็มีเยอะนะเพื่อนนะ แต่ถ้าเราไม่โดน ตัวโต๊ดเลยเปอร์เซ็นต์ที่เราไปโดนตัวเต็งเราก็จะมีโอกาสบวกน้อยเพื่อนๆนะหรือบางทีก็อาจจะติดลบก็ได้นะเพื่อนนะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะติดลบด้วยนะ <coughs> ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะติดลบด้วยนะ ปูน้ำเต้า
ปู
ปลาอ้าวสวยครับผมนะ
ปลา น้ำเต้า
รอบนี้ก็ โดนมาผมนะโดนมา ทั้ง2โต๊ด2เต็งเลยนะ รอบนี้ก็บวกกำไรมาอยู่100 บาทครับผมนะบวกกำไรมาอยู่100 บาทนะ มา เกมน้ำเต้าปูปลาเขาเป็นเกมอะไรที่แบบค่อนข้างจะยากก็ไม่ยากนะเพื่อนนะจะง่ายก็ไม่ง่ายนะก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะเพื่อนนะเอาตีไปว่าประมาณ50-50ไปแล้วกัน50-50แล้วกันเนาะ
ปู
สำหรับรอบนี้ก็โดนแค่ตัว
น้ำเต้า ปู
เต็งไปครับผมนะโดนตัวเต็งไปโดนเต็งปูไป ก็ลบไป600ผมนะ ลบไป600นะผมนะ พยายามเล่นอย่างมีสติครับผมนะพยายามเล่นอย่างมีสติเนาะเล่นอย่างมีสติแล้วกันเนาะ เล่น <coughs> อย่างมีสติไม่ต้องรีบนะเพื่อนนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะผมนะ นั่งดูเชิงไปก่อนสักตาแล้วกันมาเดี๋ยวรอบนี้ผมขอใส่ เต็งไปที่เสือหนักๆสัก200แล้วกัน มาดูซิว่าจะออกให้ไหม เสือปูปลาสวยครับผมนะสวยครับผมนะโดนไป 2ดอกครับผมนะ
ปู เสือ ปลา
รอบนี้น่าจะบวกครับผมรอบนี้น่าจะบวกอยู่บวกมา1,500นะเพื่อนนะ บวกมา1,500ครับผมนะ ตอนนี้แล้วก็มีกำไรอยู่ 1,000 บาทแล้วนะ ว่าทุนเราเอามาอยู่ 2,000 ทุนมาอยู่ 2,000 เนาะเพื่อนเนาะ พยายามใครเล่นได้แล้วก็ save save ทุนไว้นะเพื่อนนะ save save ทุนไว้นะ อย่าไปโลภมากนะเพื่อนนะอย่าไปโลภมากนะ สุภาษิตเขาบอกโลภมากลาภจะหายใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงจนถึงยุคปัจจุบันนะเพื่อนนะมาไปเรียนต่อที่น้ำเต้าปูปลาแล้วกันมา
ปู เสือ
สวยครับผมนะโดนตัวโต๊ดไป2ก็โดนตัวเต็งไป2ครับผมนะ
น้ำเต้า
ก็บวกมาอีกครับผมบวกมา600นะ บวกมา600ผมนะ เดี๋ยวผมขอไปต่อยสักหน่อยแล้วกัน ผมจะพยายามเล่น safe safe ไว้เนาะพยายามเล่น safe safe ไว้ตอนนี้ก็ได้กำไรมาอยู่พอสมควรนะผมนะ เดี๋ยวผมขออีกไปอีกสักตาสองตาแล้วกันถ้าเกิดรู้สึกว่าจะไม่ไหวหรือยังไง ผมก็จะพอแล้วผมนะ ปลา ปลาปลาปูโอ้โหรอบนี้ไม่คุ้มครับผมนะ
ปลา ปลา ป
มันไม่มีตัวูคูณให้มันไม่เข้าตัวคูณ ทีนี้ลบไป400ผมนะ ตอนนี้เราก็เสียกำไรไปคืนแล้วนะ พยายามเสียกำไรแล้วอย่าไปตามเอากำไรคืนนะเพื่อนนะเพราะว่าเรายังเหลือทุนอยู่ถ้าเราคิดไปตามเอากำไรคืนเนี่ยเราอาจจะเจ๊งก็ได้นะเพื่อนนะแนะนำเสียก็เสียไปนะเพื่อนนะแต่เรายังเหลือทุนไว้เล่น เกมต่อไปได้นะเพื่อนนะเราสามารถเอาคืนได้นะ มาขออีกสักตาแล้วกันมาเข้าไหมกุ้งกุ้งน้ำเต้า
กุ้ง กุ้ง
สวยครับผมนะ
น้ำเต้า
ลบ500ผมนะลบไป500ตอนนี้ก็เราก็ยังได้กำไรอยู่นะ มาเดี๋ยวผมขออีกสักตาแล้วกันมาขออีกสักรอบแล้วกันมา ขออีกสักรอบแล้วกันมาครับเพื่อนๆนะ ถ้ารอบนี้ บวกผมก็พอผมถ้ารอบนี้ไม่บวกผมก็พอเหมือนกันนะผมจะพยายามเหลือทุนไว้แก้มือกับมันใหม่เนาะ ปูปูไม่ใช่น้ำเต้าน้ำเต้าปูโอ้โหโดน
ปู น้ำเต้า น้ำเต้า
อ่ะโดนไปก็อ่ะโอเคผมไม่ขาดทุนนะผมรอบนี้ไม่ขาดทุนแต่เราก็เสียดายกำไรไปที่เราเล่นได้มาประมาณ1,000 กว่าบาท <coughs> ก็ได้กำไรอยู่ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่400นะเพื่อนนะ อ่ะโอเคผมนะแนะนำผมใครได้แล้วก็ควรเลิกควรถอนนะเพื่อนเนาะสำหรับผมเนาะผมขอตัวไปก่อนแล้วกันถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันเนาะครับเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับผม